เปิดดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีมิถุน เป็นปีที่ จะสมหวังลงตัว การเงินการงานและความรักยินดีด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีมิถุนทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้อาจารย์เกตเทวาจะพาไปท่องอวกาศครับ พาไปดูอนาคตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ว่าดวงชะตาเราจะเป็นเช่นไรชีวิตจะเจออะไรบ้าง และก็ต้องบอกข่าวดีเลยนะครับ เพราะเป็นปีที่ดาวพฤหัสบดีครับ ดาวแห่งความสุขความสมหวังความเจริญความสำเร็จปังปุริเย่เนี่ยจะมาทับตัวเราแล้วนะครับ ชาวมิถุนครับ และมีตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อีกต่างหาก โอ้โห มันจะ ดีกันแบบสุดๆ ในรอบ สิบสอง ปีเลยนะครับ เรียกว่า ถ้าใครอายุเกิน สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก อะไรเงี้ย จะเคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้วนะครับ ใครยังไม่ถึงเนี่ยก็จะให้เจออะไรดีๆ จึ้งๆ อย่างเงี้ยแหละนะครับ เพราะฉะนั้น ข่าวดีครับ เพราะฉะนั้นมาฟังกันเยอะๆได้เลยนะครับ ตรงนี้อาจารย์เห็นแล้วครับว่าช่วงเวลาไหนจะดีนะ ไม่ใช่บอกว่าเป็นช่วงต้นปีกลางปีปลายปีไม่ใช่ อาจารย์เกตเทวาจะบอกวันเวลาไปเลย จะได้รู้กันชัดๆกันไปเลยนะครับ ว่าจะดีตอนไหนดีกี่โมงอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกท่านจะได้ไปวางแผนอ่าให้ประสบความสำเร็จให้ปังที่สุดกันไปเลยนะครับ ตรงนี้ อ่านี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าการเงินและโชคลาภเนี่ย อาจารย์เกตเทวาเนี่ยจะพูดตามไทม์ไลน์แล้วกันนะครับ ไทม์ไลน์เรียงตั้งแต่ต้นปีไปเลยเนี่ย อาจารย์เกตเทวาเห็นอย่างนี้ครับ ก็คือดาวอังคารครับ เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภตอนนี้เด่นอยู่นะ เด่นก็คืออะไร สถิตอยู่ในเรือนการเงินตรงนี้ไงครับ นี่เลขสามขึ้นมาแล้ว เห็นไหมอยู่ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ยี่สิบห้ามกราคมปีหกแปด แสดงว่าต้นปีอ่ะ ถึงดาวอื่นๆน่ะจะไม่ได้ดูดีมากนะ แต่ดาวอังคารเนี่ย ดาวโชคลาภยังลอยอยู่ในเรือนการเงินถึงยี่สิบห้ามกราก็แปลว่า เฮ้ย จะมีโชคมีลาภเข้ามานะ ตั้งแต่มกรานี้เลย หรือตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้ ธันวามกราเนี่ย เออ ฟุกๆนะ มันยังไปต่อได้ ยังมีโชคมีลาภอยู่หรือได้เงินได้ทองกันไป เสร็จแล้วดาวอังคารก็จะมาอยู่ในเรือน การเงินเนี่ยอีกรอบหนึ่งครับ วันที่หนึ่งเมษายนครับ เห็นไหมแล้วอยู่ไปอีกสองเดือนครับ ก็คือเมษายนหนึ่งเดือน พฤษภาคมอีกหนึ่งเดือน ย้ายออกวันที่หกเดือนหกมิถุนายนนู่นนะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเมษากับพฤษภาก็มีสิทธิ์จะปังในเรื่องของโชคลาภอีกต่างหากนะครับ ตรงนี้ อ่า เห็นไหมเพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่า เฮ้ย ถึงแม้ว่า ตอนนี้นะดาวราหูอยู่ในเรือนการงานดาวพฤหัสบดียังอยู่ในเรือนวินาศมันยังเหมือนคว้าไม่ได้ไปไม่ถึงมันยังยึกยึกยักยักอยู่เนี่ยแต่ในเรือนการเงินเรามีดาวมาลอยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะยังไปต่อได้ ยังหายใจต่อยังมีเงินมีทองไปได้อย่างแน่นอนนะโชคลาภก็แปลว่าเสี่ยงโชคก็ได้หรือแปลว่าสิ่งที่มาช่วยให้เราไปต่อได้ให้เราสมหวังนั่นแหละเห็นไหมเพราะฉะนั้นช็อตแรกเนี่ยถึงยี่สิบห้ามกราเลยนะเพราะฉะนั้นก็ขยันสู้ลุยเสี่ยงโชคอะไรก็ว่าไปแล้วก็หนึ่งเมษายนกับพฤษภาอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้อ่าแล้วหลังจากนี้ไป แล้วเราก็มาดูกันก็คือดาวพฤหัสบดีเลขห้านี่แหละครับจะย้ายในวันที่สิบสามพฤษภาคมครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอ้โหเรียกว่าเป็นจุดจังหวะจุดเปลี่ยนจากร้ายกลายดีก็ได้หรือดีอยู่แล้วก็ปังเข้าไปอีกขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับได้ได้ตำแหน่งณระอุดมเกณฑ์โอ้โหแปลว่าจะเป็นจุดที่คุณจะประสบความสำเร็จมีเงินมีทองนะครับมีโชคมีลาภหรือหยิบจับอะไรมันก็ดูดีเออบอกเลยเนื้อหอมมีณเมตตามหานิยม สมหวัง ในชีวิตลงตัวมากขึ้น ใครที่คิดจะขยับขยาย ไปขยายหลังสิบสามพฤษภาคมปีหน้าได้เลยนะครับจะเป็นจุดที่ดี และดาวอ่ะ อยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้อยู่ทั้งปีนะครับมีของแถมให้ครับก็คือวันที่สองตุลาคมครับดาวพฤหัสขยับเห็นไหมขยับมาเลขห้าเนี่ยมาลงอยู่ข้างหน้าครับอยู่ในเรือนการเงินนั่นก็แปลว่าสองตุลาคมไปแล้วมีเกณฑ์จะร่ำรวยมากๆครับเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยเพราะดาวพฤหัสมีตำแหน่งมหาอุดอีกอุดก็แปลว่ามากแปลว่าเยอะครับอยู่ในเรือนการเงินก็เงินมากเงินเยอะไง นั่นแสดงว่าอะไรถ้าผมวิเคราะห์ก็คือว่า ช่วง พฤษภาไปแล้วเนี่ยเหมือนจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือได้โอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาหาเราแล้วก็คว้าโอกาสแล้วเราก็ศึกษาไปใช่ไหมแล้วเราก็ลงมือทำหรือบางทีก็เปิดตลาดใหม่เพิ่งจะเปิดมันก็ยังได้ไม่เยอะถูกไหมเปิดไปเปิดมาพอเข้าตุลาเท่านั้นแหละโอ้โหยอดขายระเบิดเถิดเทิงตู้มมาเลยกระจายมาเลยเออเป็นโกโก้คันเลยเงินทองไหลลงมาแบบเยอะแยะมากมายเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยว สมมุตินะครับเหมือนฝนจะตกเป็นเงินอย่างเงี้ยจะมีเงินตกมาจากท้องฟ้าถ้าเราเอาขันไปรับอ่ะมันได้นิดเดียวนะครับเพราะนั้นต้องหาเขื่อนหาโอ่งหาภาชนะใหญ่ๆเพราะนั้นก็วางแผนรองรับเลยสิครับว่าจะทำอะไรยังไงให้มันได้เงินได้ทองก้อนใหญ่ก้อนโตแล้วดาวพฤหัสจะอยู่ถึง ในเรือนการเงินเนี่ยสองตุลาถึงยี่สิบสามธันวายกกลับไปไหนก็ลูกศรยกขึ้นไปก็ยกกลับมาทับตัวเราเห็นไหม แล้วเดือน พฤษภาก็มาเข้าเรือนการเงินใหม่ปีหกเก้าก็ดูแล้วมีแต่ดีมีแต่ได้กับได้ครับเพราะนั้นเราต้องรีบลุยเลยนะครับไปศึกษาความรู้อะไรเพิ่มเติมก็ได้หรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือหมั่นทำบุญไหว้พระทำบุญจะหนุนดวงชะตาเพราะดาวพระเป็นดาวแห่งบุญกุศล อ่าเนี่ยเรารู้ก่อนต้อง สี่ห้า เดือนรีบทำบุญหนุนดวงกันไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ อ่าแล้วนอกจากเดือนพฤษภาที่ดาวพฤหัสบดีมาแล้วใช่ไหมครับนี่ครับพิเศษครับอันนี้อาจารย์เกตเทวาดูลึกไปถึงดาวดวงเล็กๆด้วยนะจะได้รู้เลยว่า timing ที่ดีที่สุดของปีนี้อยู่ตรงไหน อาจารย์ยกให้ช่วงสามมิถุนาถึง ยี่สิบสามมิถุนายนครับเพราะดาวพฤหัสมาแต่พฤษภาแล้วใช่ไหมครับดาวพุธมาอีกหนึ่งดวงดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเราครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีได้องค์เกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์แต่ปีนี้พิเศษครับปีหกแปดไม่ได้ได้แค่รอบเดียวนะเขาเดินหน้าเข้าเรือนการเงินเสร็จยกกลับมา เข้าเรือนตัวเองอีกก็คือวันที่สิบเก้ากรกฎาคมถึงสามสิงหาครับเป็นไงครับมีแต่ดีกับดีครับแสดงว่าเดือนหกกับเดือนเจ็ดเนี่ยแหมมันเป็นเดือนที่ ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเนื้อหอมมากฮอตมาก ดาวประจำตัวเป็นเกษตรแปลว่าได้ด้วยตัวเราเองสำเร็จได้หรือช่วงนั้นจะมีชื่อเสียงได้รับรางวัลได้ใบเซอร์ได้ประกาศนียบัตรติดต่ออะไรก็มีความสุขสำเร็จหรือจะเจรจาค้าขายไลฟ์สดเอาสิครับก็ดาวพุธเป็นดาวสื่อสารการตลาดคนกลางในหน้าเอาไปเลยทำเลยเห็นไหมก็จะดี อืม เนี่ยก็ให้เห็นกันไปเลยว่าเออเฮ้ย ดาวนี่ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับยิ่งเข้าพฤษภามิถุนากรกฎานี่ว้าวมากดาวกระจุกอยู่ในเรือนตัวเราแล้วก็โคจรเข้าเรือนการเงินเนี่ยกลางปีนี่แหละพูดกันตรงๆไตรมาสสองไตรมาสสามอะไรอย่างเงี้ย รับประกันเลยครับชาวมิถุนวางแผนเลยให้มันไปบูมช่วงนั้นนะคุณจะร่ำรวยมากๆเออชื่อเสียงโด่งดังถ้าเป็นดาราก็ แจ้งเกิดเลยเล่นละครเรื่องนี้ตรงแถวๆเดือน มิถุนากรกฎาแล้วดังเลยเป็นผู้แตกอารมณ์เหมือนยกตัวอย่างเนี่ยเหมือนพรหมลิขิตอย่างเงี้ยสมัยนั้นน่ะโอ้โหดังกันสุดๆเลยเราก็ดังได้นะเราก็ประสบความสำเร็จหรือการเรียนการเขียนการอ่านจะประสบความสำเร็จสอบติดเอ็นติดสอบทาน อะไรเนี่ยเปลี่ยนที่เรียนสอบปโทปเอกอะไรเนี่ยได้หมดสิก็ดาวพฤหัสเป็นดาวการศึกษาดาวพฤหัสเป็นดาวเกี่ยวกับการแพทย์อย่างเงี้ยอ่าวงการแพทย์หรือใครทำงานด้านโรงพยาบาลเป็นแพทย์เป็นหมอโอ้ยดูดีไปหมดอะไรอย่างเงี้ย นะหรือทำอะไรก็ได้หมดอะจังหวะอย่างเงี้ย ดาวเราเด่นมาก นะครับ เพราะนั้นก็จะมาในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภเห็นไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับให้รู้ไว้เลยว่าเฮ้ยชาวมิถุนต้อง ลงมือทำเต็มที่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับตรงนี้การเงินมาแน่ หายเจ็บหายจนกลับมารวยอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เพราะนั้นอย่าไปยึดติดกันในปีที่ผ่านมาคือปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะอันนี้ไม่ใช่หกแปดเนี่ยเป็นปีของเราเป็นปีทองผ่องอำไพร่างทองจะ มาสถิตอยู่ในชาวมิถุนครับอ่าบอกเลยแต่ก็อย่างที่บอกแหละ ได้มากได้น้อยได้ง่ายได้ยากได้จากอะไรเนี่ยมันต้องดูดาวพฤหัสเดิมดาวพุธเดิมด้วยนะครับ ว่าเฮ้ยตอนเกิดได้ตำแหน่งที่ดีหรือเปล่าหรือไปปะทะกับดาวอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นถ้าอยากรู้จริงๆจังรับดูดวงส่วนตัวครับยินดีครับออนไลน์ add ไลน์ at sign เกตเทวหกห้าแล้วก็จองมาครับเดี๋ยวจะดูให้แบบละเอียดเลยว่าปีหกแปดจะเป็นอย่างไรนะครับและเดี๋ยวต้องรีบดูเลยนะเพราะปีหน้าอาจารย์ก็จะขึ้นค่าครูแล้วด้วยอ่ะอันนี้ประกาศไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมาจองกันได้เลยนะ ต่อมาในเรื่องการงานครับ การงานก็เห็นได้ชัดก็ดาวพฤหัสไงช่วงที่ฟังอยู่เนี่ยเป็นวินาศมันก็จะ สะงอกสะแงกไม่ค่อยได้ดังใจตกงานงานไม่ก้าวหน้าลูกค้าหดลูกค้าหายได้หมดครับแต่ถ้าเข้าวันที่สิบสามพฤษภาไปแล้วเดินหน้าเลยทีนี้ติดเทอร์โบการงานก้าวหน้าตกงานได้งานได้ขยับขยายได้งานใหม่มีช่อง ช่องทางลู่ทางสร้างงานต่อกองานใหม่เยอะแยะมากมายได้ยิ่งถ้าเข้าเดือนมิถุนาอีกกระดาวพุธมาเสริมอีกกระดาวการงานเราแล้วงานทับตัวด้วยนะจะไม่ว่างงานแล้วนะเพราะงานมันอยู่กับตัวเราไปปีนึงอ่ะ เพราะนั้นจะมีงานเข้ามามากมีงานเข้ามาเยอะครับเตรียมลุยทำได้เลยนะครับหรือจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนี่แหละ หลังกลางปีไปแล้วได้หมด แต่ประเด็นก็คือดาวราหูครับดาวราหูเนี่ยย้ายมาที่ห้าพฤษภาเหมือนกันนะปีหกแปดราหูย้ายเป็นเกษตราธิบดีในภพสุภะนะอันนี้ก็ในรอบสิบแปดปี โอ้โหสุภะแปลว่าความสำเร็จความเจริญเพราะนั้นเราตั้งเป้าหมายในงานสิงานก็จะเจริญรุ่งเรือง หรือถ้า ออนไลน์ไลฟ์สดใช้โซเชียลมาช่วยก็ยิ่งเป็นเครื่องมือให้เราดังได้ง่ายขึ้นให้เรารวยได้ไวขึ้น เพราะนั้นต้อง มีเป้าหมายเพราะสุภะแปลว่าเป้าหมายแล้วลงมือทำก็จะสำเร็จหรือผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าก็จะคอยสนับสนุนหรือราหูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับผลประโยชน์นะแสดงว่าการที่เราจะสำเร็จเนี่ยมันต้องมีเรื่องผลประโยชน์จะต้องมีการเจรจาต่อรองกับใครบางคนอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ทำไปนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีอ่าและนอกจากนั้นครับวันที่สิบเก้าพฤษภาคมอีกครับ ดาวเสาร์ย้ายเข้าเรือนการงาน เห็นไหม ดาวเสาร์เข้าเรือนการงานเสาร์มาจากเรือนมรณะมรณะกรรมะหมายถึงงานที่เกี่ยวข้องกับของเก่าก็ได้เช่นเราเคยทำอะไรแล้วเลิกทำเอากลับมาทำใหม่อ่าประสบความสำเร็จหรืองานที่ต้องใช้ประสบการณ์เยอะๆ experience นี่เอามาประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับหรือมรณะแปลว่าต่างประเทศเนี่ยก็ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศใครทำอยู่โอ้โหจะดีมากหรือไปดังในต่างแดนหรือได้ส่งสินค้าออกนอกหรือเอาของนอกมาขายที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดหรือจะเป็นงานประเภท ตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูรีโนเวทเนี่ยไปทำหรืองานเกี่ยวกับการเกษตรปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ น้องหมาน้องแมวน้องนู่นน้องนี่การเกษตรพืชไร่พืชสวนอะไรทำได้หมดนะครับตรงนี้ มาแล้วอ่าแต่ดาวก็ยกกลับไปในวันที่ยี่สิบสามสิงหาก็ไปเจอพระราหูโอ้โหอันนี้คู่มิตรใหญ่เลยอยู่ในภพสุภะแสดงว่า คนมิถุนมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหรือมีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงก่อนคือชื่อมาก่อนแล้วเงินตามมาเพราะอะไรเพราะชื่อเสียงก็คือภพสุภะเนี่ยมาตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภานะครับแต่เงินเนี่ยมาช่วงสองตุลาเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่รอหน่อยในเรื่องเงินทองแต่ชื่อเสียงอะไรดีๆมันจะมาก่อนหรือได้รับใบประกาศได้โล่ได้รางวัลหรือได้โกอินเตอร์ได้ไปต่างประเทศโอ้โหมากันหมดเลยนะครับตรงนี้ ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ นี่ไงเห็นไหมเงินงานมาดีหมดนะครับตรงนี้ทีนี้ก็เรื่องความรักโอ้โหนี่ตามหลักวิชาเลยนะครับดาวพฤหัสทับลัคนาใครแปลว่าจะมีคู่ อ่าเพราะนั้นใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์ลงเอยมีเกณฑ์มีคู่มีเกณฑ์โลกเป็นสีชมพู falling in love อ่าต้องพูดอย่างนี้เลยหลังสิบสามพฤษภาคมไปแล้วนะครับ อ่าและดาวพฤหัสดันเป็นดาวภพปัตตนิอีกนะปัตตนิแปลว่าคนรัก แฟนคู่เห็นไหมแสดงว่าเป็นปีที่แฟนจะมาทับตัวเราแฟนเป็นปุปุปะปะด้วยแปลว่าแฟนยอมเราคู่จะแพ้ทางแปลว่าถ้าคนโสดถ้าเจอใครในช่วงเนี้ย หลังสิบสามพฤษภาไปแล้วมีเกณฑ์ที่จะยอมเราชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ว่าอะไรก็ว่าตามครับโอ้โหตามใจเราสุดๆอ่ะถือว่าดีหรือบางทีก็เปย์เราด้วยมันมันก็มีความสุขสิครับได้คนที่ไม่ขัดกับเราแต่จะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ได้อาวุโสกว่าหรืออ้วนกว่าทุ้มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะหรือเป็นคนมีคู่แล้วก็เอ้ยจากที่ทะเลาะงองแงงกันมาเพราะดาวพระเป็นวินาศอยู่ดีกลายเป็นยอมเราว่านอนสอนง่ายโอ้โหอย่างนี้เราก็ดีสิดีต่อใจเลยนะครับตรงนี้แล้วยิ่งถ้าช่วง ช่วงที่จะเจอคู่ก็ได้นะดาวอาทิตย์มาเสริมอีกดวงนึงก็คือกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาเนี่ย ดาวอาทิตย์ก็จรมาเจอดาวพฤหัส แปลว่ามีเกณฑ์จะเจอคู่ช่วงมิถุนาก็ได้นะครับตรงนี้ถ้าคนโสดอ่ะเออนะให้ไว้เลย นะแม่ เพราะนั้นเรื่องความรักก็ต้องบอกว่าโดดเด่นสิครับและพอดาวความรักดาวพฤหัสเนี่ย ไปรออยู่ในเรือนการเงินวันที่สองตุลาโอ้โหคู่มีเกณฑ์เปย์หรือได้เจอคู่ที่รวยเศรษฐีมีเงิน มีความรู้เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตโอ้โหดีๆทางนั้น นี่แหละ ดวงดีเราก็ต้องไปตามนั้นเลยทำบุญส่งเสริมด้วยนะครับก็จะเป็นการดีอืมทำบุญมีอะไรบ้างเอาไหว้เสด็จพ่อรอห้าไหว้พ่อปู่ฤาษีไหว้พระราหูทรงครุฑอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วดาวพุธเป็นดาวประจำตัวก็ไหว้พระอินทร์ด้วย อ่าช้างสามเศียรอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะก็จะเป็นจุดเสริมดวงเราอีกทีนึง นะเพราะฉะนั้น บอกเลยว่าชาวมิถุนก็เป็นราศีที่ดีมากๆราศีหนึ่งเลยนะทั้งเรื่องเงินงานความรักนะครับมากันครบแล้วมีเกณฑ์จะได้บ้านใหม่รถใหม่ด้วยทำเป็นเล่นไปนะอ่าเพราะมีเงินมีงานมีความสุขความสำเร็จอ่ะเพราะฉะนั้นคนเรามันมีตังค์มันก็ต้องซื้อของมันก็อยากจะได้ก็มีเกณฑ์จะได้หรือจะซื้อขายที่ดินอะไรก็จะดูปลอดโปร่งโล่งใจเนี่ยไอ้ที่คาดหวังอะไรไว้เนี่ยจะมาหลังสิบสามพฤษภาไงนะเพราะนั้นให้ไว้เป็นข้อมูลเอาไปวางแผนชีวิตจะได้ประสบความสำเร็จความเจริญกันนะครับแล้วถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็มาดูได้นะครับก็ยินดีนะแล้วเดี๋ยวก็ฟังต่อได้เลยเพราะว่า เดี๋ยวจะมีบอกว่าดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วได้อะไรไปฟังต่อได้นะครับ แต่ก่อนนี้ก็คือจะขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ขอให้สุขสวัสดีเฮงปังร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงหายเจ็บหายจน สมหวังการเงินการงานและความรักนะครับ ส่วนใครอยากฟังต่อดูดวงต่อไปฟังต่อได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ใครอยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็คือภาพดวงเราเองไงมีไว้ดีอย่างไรเดี๋ยวฟังต่อท้ายคลิปมีบอกนะครับและใครอยากดูดวงแม่นๆลึกๆละเอียดละเอียดสไตล์อาจารย์เกตเทวาดูแล้วเป็นแบบไหนฟังตามนี้ได้เลยครับ
และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงอีกสิบสองทักษานะครับและอีก แปด ช่องวันเกิดนะครับมูลละเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีกเก้าฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆสองเคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะอ่านี่นะครับเคสแรกท่านที่สองครับ
ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมในเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยอ่าเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงแล้วไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และนี่ก็คือภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็คือภาพรูปดวงเราเองนะครับก็จะเห็นว่ามีหลายสีหลายสันเลยนะครับนั่นแหละครับสีสันนี้จะมีบ่งบอกครับมีเหตุผลเพราะฉะนั้นไปฟังข้อดีกันเลยครับว่ามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลรูปดวงเราเองหนึ่งเดียวในโลกเลยนะมีไว้ดีอย่างไรครับข้อแรกครับเราจะได้รู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงไงเพราะดูดวงแม่นๆไม่ได้ฟังที่ราศีนะครับฟังที่ลัคนาเห็นไหมผมจะเขียนเลยลัคนาสถิตราศีมิถุนธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้ รู้ลัคนารู้ธาตุรู้ฤกษ์เกิดสู่ความมั่นคงฟังตรงดวงแม่นยำนะครับสองมีคาถาบูชาดวงชะตาครับเห็นไหมครับมีคาถาเงินล้าน คาถาบูชาดวงชะตาและคาถาเงินล้านยิ่งสวดยิ่งเป็นมงคลเสริมดวงหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้ง่ายขึ้นครับและพื้นหลังครับก็คือสีเรียกว่าสีเร่งดวงครับเป็นพื้นหลังนำไปใช้ในชีวิตจริงเรียกว่ารู้สีพารวยพาสมหวังสมปรารถนานำไปใช้ธุรกิจได้ในชีวิตประจำวันได้เช่นสีเสื้อแก้ว สีของ โลโก้แบรนด์บริษัทอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสีนี่มีความสำคัญมากในยุคดิจิตอลนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราให้กันครบเลย นะและข้อสี่ครับบันทึกภาพนี้ไว้ในโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นมงคลนะครับถ้าไปทำบุญก็เขียนภาพดวงนี้แล้วก็ขอพรอธิษฐานจะทำให้สำเร็จผลได้เร็วขึ้นเหมือนภาพตัวอย่างไม่ต้องเขียนวงกลมนะครับเขียนแค่เส้นขีดขีด เส้นตั้งเส้นนอนเส้นเฉียงแค่นั้นแล้วก็ใส่ตัวเลขตามที่ผมให้ไปแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดแล้วก็คำขอพรนี่แหละครับจะประสบความสำเร็จเช่นอะไรกระเบื้อง ผ้าห่มผ้าพระประธานคืออะไรก็ได้ที่เขาให้ปากกามาเขียนน่ะนะครับเวลาไปทำบุญน่ะก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมผมก็มีภาพตัวอย่างเรียกว่าชัดเจนเลยนะครับ อ่าแล้วข้อสุดท้ายครับ นำภาพที่ให้ไปไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นที่บ้านเราก็ได้หรือถ้ารู้จักกับ เจ้าอาวาสอะไรเงี้ยที่วัดอ่ะถ้าเขาให้เอาไปไว้ก็ยิ่งดีนะครับดวงจะแข็งเฮงปังดวงจะเปิดใครจะมาขโมยดวงเรานี้ไม่ได้แล้วนะครับมีเทพเทวาคุ้มครองตลอดเวลาโอ้โหดวงเรานี่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นยังไม่จบนะครับยังมีอีกหนึ่งข้อครับคือตำแหน่งที่ว่างตรงนี้ครับจะเป็นเลขมงคลครับนี่ครับเราจะมีเลขมงคลบอกเราจะให้ไปสามหลักก่อนนะครับตรงนี้ สามหลักเนี่ยเอาไปใช้ต่อท้ายชื่อใน ไลน์ ต่อท้ายชื่ออีเมลต่อท้ายชื่อเฟซอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นเลขที่มีพลังพลังก็จะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญร่ำรวยได้และอีกอันหนึ่งที่จะให้ก็คือรหัสลับรหัสรวยหกหลักครับ หกหลักก็คือใช้เป็นรหัสหรือ password ได้ทุกแอปทุกโปรแกรมเช่นแอปธนาคารเวลาจะเข้าไปเช็คยอดเงินเวลาจะโอนเงินต้องกดรหัสเห็นไหมหกหลักอีเมลเราหรือโปรแกรมที่เราใช้บ่อยๆเฟซ ไอ จี TikTok รหัสมือถือ หุ้นอ่าทุกอย่างที่มันมีรหัสให้เราใส่เนี่ย เราใส่ไปเลยนะครับแต่ไม่ได้ส่งในภาพนะครับเพราะเดี๋ยวคนจะก๊อปเอาไปได้ส่งให้ในไลน์ไม่อยู่ในภาพดวงของเรานะเพราะนั้นนอกจากได้รู้ลัคนารู้ รู้คาถาบูชาดีๆนะครับได้ตัวเลขดีๆไปแล้วเนี่ย ยังจะได้เลขพารวยรหัสลับรหัสรวยอีกด้วยนะครับนี่ครับตัวอย่างครับ สวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกวันนี้แฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยค่ะเห็นไหมครับมันมีตัวอย่างหรือบางคนไปเปลี่ยนรหัสตู้เซฟครับแล้วก็ปรากฏว่ามีเงินมีทองเก็บในตู้เซฟมากขึ้นก็คือรวยขึ้นไงเห็นไหมรหัสดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับอาจารย์ก็จะให้ไปในนี้ด้วยเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับตรงนี้ อยากได้แล้วใช่ไหมครับ มาเลยครับง่ายมากครับใครยังไม่ได้ add ไลน์ก็ add ไลน์ at sign เกตเทลห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับหรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาเลยว่าสั่งภาพดวงครับบูชามาที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับเสร็จแล้วก็ พอบูชาโอนมาแล้วนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดครับอาจารย์ก็จะผูกดวงให้เลือกสีเลือกตัวเลขที่เหมาะสมกับคุณเพียงเท่านั้นเฉพาะ เฉพาะตนของใครของมันตัวเลขจะไม่เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ทำส่งให้ในไลน์นะครับก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับตรงนี้